สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนพบกับคุณครูหนูกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ คุณครูหนูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร เด็กๆทราบหรือไม่คะว่าในชีวิตประจำวันของเรา มีสารอะไรบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไปแล้ว เด็กๆยังจำได้ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพคือการเปลี่ยนแปลงทางสถานะใช่ไหมคะ อย่างเช่นการละลายของน้ำแข็งใช่ไหมคะ การระเหยกลายเป็นไอนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆ คะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ เด็กๆ คิดว่ามีลักษณะเป็นเช่นไรคะ เดี๋ยวคุณครูหนูจะพาเด็กๆไปชมการทดลองนะคะ โดยคุณครูจะนำกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะ จากนั้นเราจะมาเผาด้วยเทียนไขกันค่ะ เด็กๆสังเกตดูกระดาษนะคะ ก่อนที่จะเผาแล้วก็กระดาษเมื่อหลังจากเผาเสร็จแล้ว เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนใช่ไหมคะ อ่ากระดาษที่ยังไม่ได้เผานะคะ จะเป็นกระดาษธรรมดา แต่หลังจากพอเผาเสร็จแล้วยังเป็นกระดาษอยู่ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ กลายเป็นขี้เถ้าไปแล้วใช่ไหมคะ สารตั้งต้นก็คือกระดาษ พอเอาไปเผาเสร็จแล้วกลายไปเป็นขี้เถ้านั่นคือสารใหม่นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะที่เกิดขึ้นนะคะอ่าก็จะมีเปลวไฟใช่ไหมคะ มีความร้อนเกิดขึ้น มีควัน มีเขม่า มีขี้เถ้านะคะ การเปลี่ยนแปลงลักษณะเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ เด็กๆควรจำตรงนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็คือการเกิดสารใหม่ คำว่าสารใหม่ก็คืออ่า จากที่เป็นสารตั้งต้นแบบนี้ แล้วก็พอเปลี่ยนสารใหม่จะเป็นชื่อใหม่ไปเลยนะคะ อย่างที่สองก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ คุณสมบัติทางเคมีจะเปลี่ยนไปจากเดิม อย่างที่สามนะคะ ก็คือการกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ยาก อย่างเช่นเอากระดาษไปเผา นะคะ หลังจากที่เป็นขี้เถ้าแล้วสามารถกลับมาเป็นกระดาษเหมือนเดิมได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ยาก และอย่างที่สี่ก็คือมีมวลที่เปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ เราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้คำว่าผันกลับไม่ได้ก็อย่างเช่น เริ่มต้นนะคะ เป็นสารหนึ่งนะคะ แล้วก็เกิดเป็นสารใหม่เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณครูหนูมีการทดลองอีกหนึ่งอย่างมาให้เด็กๆได้ชมนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีถุงมือยางนะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ การทดลองนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะใส่ผงฟูนะคะ ลงไปในถุงมือนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็จะเทน้ำส้มสายชูลงไปเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ เด็กๆนะคะ แล้วก็มัดถุงให้แน่นเลยนะคะ มัดถุงให้แน่นเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ เด็กๆลองตั้งสมมติฐานดูสิคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปดูไปชมผลการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ ว้าวนะคะ ถุงมือจะพองขึ้นนั่นเองค่ะ อ้าว แล้วถุงมือมันพองขึ้นได้ยังไงคะเด็กๆ ที่ถุงมือมันพองขึ้นได้นะคะ ก็เพราะว่าน้ำส้มสายชูนะคะทำปฏิกิริยากับผงฟูนะคะ ได้สารใหม่ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะนะคะ แล้วอ้าวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะสามารถกลับไปเป็นน้ำส้มสายชูหรือผงฟูได้ไหมคะไม่ได้นะคะ ถ้าไม่สามารถกลับไปเป็นสารสารเดิมได้ แสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ในวันนี้พร้อมๆกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ เรามีวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะ หนึ่งก็คือการมีตะกอนเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ สองนะคะ มีฟองก๊าซเกิดขึ้นนะคะและอย่างที่สามมีสีมีกลิ่นที่เปลี่ยนไปไปจากเดิมนะคะ และอีกอย่างก็คืออุณหภูมิของสารอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ นี่คือข้อสังเกตง่ายๆว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือไม่ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูหนูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นด้วยกันค่ะ ค่ะ เด็กๆดูที่คำตอบด้านบนนะคะ จากภาพนะคะ น้ำกลายเป็นไอ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับได้หรือไม่ได้คะเด็กๆติ๊กตักติ๊กตัก เป็นการผันกลับได้ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ อย่างที่สองนะคะ เมื่อเราใส่น้ำผลไม้ลงในช่องแช่แข็งนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นการผันกลับได้หรือไม่ได้คะ อ่า ได้ไหมคะ ได้ถูกต้องค่ะ มาดูกันต่อไปนะคะ เกลือละลายในน้ำ เด็กๆคิดว่าจะสามารถผันกลับได้ไหมคะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเคมีคะเด็กๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับได้ถูกต้องค่ะ อ้ามาดูผลไม้สุกบ้าง ก่อนที่จะเป็นผลไม้สุกต้องเป็นผลไม้อะไรก่อนคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าผลไม้สุกนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารแบบผันกลับได้หรือไม่ได้คะเด็กๆ ไม่ได้นะคะ อีกหนึ่งข้อนะคะ มาดูการเผาไส้เทียนแล้วก็การเกิดเขม่าเด็กๆคิดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับได้หรือผันกลับไม่ได้คะ อ่า ไม่ได้ถูกต้องค่ะ สำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูหนูในวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ พบกับการเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูหนูครั้งต่อไปจะเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ